Jeg skjønner hvorfor det liker sånne prikker.
อ่ะไม่ต้องพูดมากตั้งใจดูให้มันดีๆ บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นหลังที่ติดไฟคริสต์มาสเยอะที่สุดในหมู่บ้านแม่ดื้อ แต่เดินขึ้นไปไม่ไหวแล้วนะ ชัน เป็นน้ำแข็งนะ แต่ว่าไม่ไม่หนา อ่ะ เชิญค่ะ
Her kan du se på. Se mamma. Her er det sånn pumpa.
ไหนดูสิแม่จะหยิบขึ้นมา
Og så ikke du fokus her, så kan vi holde den.
นี่นะ
Vi tar med den.
เนี่ยไป
Se ned under da, mamma. Ja, fire under. Se. Det der er best. Se.
อ๋อ เขาเป็นประกายน้ำแข็งข้างล่าง ชอบไหมครับ
ชอบครับ
สนุกไหมลูก
ครับ
อืม แค่น้ำแข็งอันนี้ก็สนุกแล้วเหรอ ที่โรงเรียนอนุบาลนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะคะ แม่ดื้อก็กลับบ้านแล้วค่ะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว ไม่ได้ทำคลิปเลย แม่ดื้อไม่มีเวลานะคะ ทำงานเยอะมากเลย ไปค่ะ กลับบ้านกัน แม่ดื้อลืมให้ดูทางนี้ค่ะ ไอ้หลังขาวๆนี้เป็นโรงเรียนนะคะ แล้วนี้ก็เป็นโรงเรียนอนุบาล อันนั้นเป็นโรงเรียนประถม เห็นไหมคะ พระจันทร์ขึ้นแล้ว สี่โมงเย็นพระจันทร์ขึ้นแล้วนะคะ มืดแล้วค่ะที่นอร์เวย์ แม่ดื้อซื้อมะพร้าวมานะคะ ช่วงใกล้ๆปีใหม่ใกล้ๆคริสต์มาสเนี่ยมันจะมีมะพร้าวเป็นลูกแบบนี้มาขาย แม่ดื้ออยากกินไอ้นี่นะคะ อะไรนะ เอ่อ เมี่ยงคำ เดี๋ยวจะให้พี่ยิ้มไปกระเทาะเปลือกออกนะคะ แล้วก็พี่ยิ้มกระเทาะเปลือกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มันติดฝานะ พี่มาออกไม่ได้ก็เลยบอกให้แม่ดื้อออกเองนะคะ แล้วก็สองลูกนี้ perfect นะคะ เนี่ยส่วนใหญ่พี่ยิ้มจะจะกระเทาะเก่งนะ เพราะว่าแม่ดื้อใช้ให้กระเทาะทุกปีนะคะ เนี่ยเขาก็จะได้มาแบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้เป็นของปีนี้นะคะ perfect สองลูก อีกลูกหนึ่งก็แตกไปนะคะ มะพร้าวลูกเล็กๆอย่างนี้มันนะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะต้องเอาไปขูดสีน้ำตาล เอาไปปอกสีน้ำตาลนี้ออกนะคะ นี่นะคะ แม่ดื้อก็เอามีดปอกเอาเปลือกน้ำตาลเขาออกนะคะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปล้างนะคะ นี่กระเทาะเปลือกล้างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะหั่นนะคะ มีเวลาอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะหั่นไปเรื่อยๆนะ ถึงเวลาไปทำงานก็จะไปทำงานค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แม่ดื้อไม่มีกุ้งแห้งนะ แม่ดื้อก็เลยใช้กุ้งของฝรั่งแบบนี้นะคะ เป็นกุ้งตัวเล็กที่เขาเอาวางบนขนมปังนะคะ ลองดูไม่เคยกินเหมือนกันแบบนี้นะ เพราะว่าปกติแม่ดื้อจะใช้กุ้งแห้ง ก็จะเป็นกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆที่เอามาจากเมืองไทยนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วไม่ได้ไม่ใช่ปีปีนี้สิ ปีนี้ไม่ได้กลับไทยนะคะ ก็เลยไม่มี อร่อย พี่ดื้ออยากเขียนการ์ดถึงตากับยายนะคะ เขาเขียนว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะแม่ดื้อมองไม่เห็น ทินแต่เล็ก จริงๆก็เขียนว่าตาเล็กนะคะ แต่ว่าเขียนผิดอันนี้ โอกยายวันก็คือให้เอาไปให้ตาถึงตาเล็กแล้วก็ยายวันนะคะ แล้วก็จากอเล็กซานเดอร์บรรทัดแรกนะคะ จากอเล็กซานเดอร์ แม่ดื้อก็เขียนเป็นภาษาไทยให้เขา ถึงตาเล็กและยายวันจากอเล็กซานเดอร์ แต่ว่าอันนี้แม่ดื้อบอกเขาว่าไปเขียนสุดท้ายก็ได้ นางก็คัดลายมือตามแม่นะคะ
Bare ikke hold
มองไม่เห็นนะลูก ถึงตาเล็กและยายวันใช้ได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวแม่ดื้อจะเขียนต่อนะคะ ที่เขาเขียนมา ฉันหวังว่าพวกเธอจะมีสุขภาพดีแล้วก็ได้ฉลองปีใหม่นะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเขียนให้เขาตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ดื้อเขียนตามนะคะ
Ja, den var vanskelig. <laughs>
ทำไมล่ะดิ
เวลาตอนปั่นจักรยานเนี่ยมันจะเหมือนกับ Pro Max หรือเปล่านะครับ แต่ไมนี่
อืมเขียนสวยอยู่นะเนี่ย
Jeg skjønner hvorfor det er like sånne prikker.
อ่ะไม่ต้องพูดมากตั้งใจดูให้มันดีๆ
Sånn, og så
พี่ดื้อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ถึงตาเล็กและยายวันหนูขอให้ตากับยาย อะไรเนี่ยมองไม่เห็น <laughs> สุขภาพดีนะคะ แล้วก็จากอเล็กซานเดอร์ขี้ดื้อค่ะ ก็เขียนเองทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ถนนลื่นนะ สนุกใหญ่พี่ดื้อ เอาไปลูกไปเดินดีๆเดี๋ยวล้มครับ ชอบนะน่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นหลังที่ติดไฟคริสต์มาสเยอะที่สุดในหมู่บ้านแม่ดื้อ แต่เดินขึ้นไปไม่ไหวแล้วนะ ชัน ตอนลงเนี่ยแม่ดื้อจะลงยังไงยังไม่รู้เลยค่ะ ต้องไปเหยียบตรงหญ้าข้างทาง เพราะถนนมันลื่นมากเลย
Ja, bare gå inn først.
พี่ พี่ดื้อยังต้องเดินระวังนะมันลื่น ให้พี่ให้พี่ดื้อส่องไฟให้แม่นะคะจะถ่ายป้าย เป็นน้ำแข็งนะ แต่ว่าไม่ไม่หนา อ่ะ เชิญค่ะ
Jeg kan se på. Se på. Har du sånn pumpa?
ไหนคุณแม่จะหยิบขึ้นมา
Og så ikke du fokus her, så kan vi holde.
นี่นะ
Vi tar med ned.
เนี่ยไป
Ta med den. Se ned under da, mamma. Ja, fire under. Se. Det der er best. Se.
อ๋อ เขาเป็นประกายน้ำแข็งข้างล่าง ชอบไหมครับ
Sakra.
สนุกไหมลูก
Ok.
อืม แค่น้ำแข็งอันนี้ก็สนุกแล้วเหรอ ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วย ถ้าอยากกลับมาดูกันอีก ก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แต่ในระหว่างที่รอคลิปวิดีโอใหม่ ก็สามารถกดดูวิดีโอเก่าด้านข้างได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ